ใส่กระเสือ
หยัดเยอะ
เลิกกินน้ำไม่บอกินน้ำต้อยบอขี้แมว
มา นี่เสร็จแล้วว้าวตำไส้ตันพ่อแม่พี่น้องมากินกับกันเร็ว
อร่อย
น้องตัวพอได้นะ
มันน้ำหมดแล้วก็ล้างกินล้างมือ
เน่าแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม วันนี้จะมาตำไส้ตันนะคะ
ดังๆที่เสียงต้อง
ตำไส้ตัน
โอ้แข่งก็อร่อย
ลำลำนัวนัวน้ำปลาร้าถึง อุ้ยพี่น้องทั้งหลาย
โอ้ย
อันนี้ไปต้มมาแล้วเหรอ
เสร็จ
นี่
อ่า
ไข่แล้ววะ
เครื่อง
อ๋อโอเค
หล่นนี่
หั่นหอม
ครับปอกหอมก่อน
วันนี้จะอึงหน่อยนึง
จ้ะ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
สตรีทฟู้ดหรือ food street นะ street food บ้านนอก เนี่ยคึกคักดีไม่เหงา
ญี่ปุ่นแอบกินเลยอ่ะ
ชิมไส้เลย
เดี๋ยวชิมโคคาโคล่าหน่อยนะ
คาโคล่า อ๋อกินวันนี้กินแบบนี้เหรอ
เอาแบ็คหมดไปแล้ว
ฮัลโหล
กินแฟนต้า
นายปุ่น ซ้ำ
แฟนต้าน้ำแดงเอารสสีชมพู
เดี๋ยวทำยำไส้เดี๋ยวกินกับแฟนต้า
อ๋อ
อย่าพริกเม็ดน้อยมาเมียน
อย่างนี้ไหมป้า
เออ ซ้ำ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
ไปใส่เอาไปแบ่งใส่
บอกแล้วเอาเด้อปะขาแม่ขากินเหล้าก็ลูกก็หลานปะปืนปะโทนมาทั้งหมด
ฟืนกินไปไหมเนี่ย
สมัคร ลูกแม่
จะเอาน้ำพริกตำหรือจะเอานี่ อย่าตำไส้ตันนะวันนี้ แก้มอย่างนี้ว่าน้ำลำไยกับมันมี
นี่ไงกินแฟนต้าแฟนต้าวันนี้กินแฟนต้า
น้ำแดงนี่ไงแฟนต้าน้ำชมพูก็ได้เนี่ย
นี่ ขอกระเทียมหน่อย
พอยังป้า
เห็น ว่ามึงกินแล้วมึงก็ล่างพักนะ อย่างที่น่ะ ลูกหนักลานลาย ขัดขัดเลย
อย่าหกโดนปล่อยอย่าพลาดเอา มาบ้าน
เขาล่างแล้วฮะนะเอาอย่าง
นี่
เอากัดแล้วกิน
น้องเล่นนะ
มันเจ๊งมากเลยนะ มันได้เจ๊งเป็นนั่นหรือว่ามันหันได้แต่เงียบ
ผู้เจ้าจะปนให้
เป็นหน่อย
อุ้ยลูกไปเลย
ที่บ้าน
เครื่องกิโลสี่200
อันนี้เลย ใส่กระสือ
ปลูกเองเองลูก
โคตร street เลยเนี่ยฮะ
เกินก็จะกินกันไม่ได้ดิ
พี่ก้องโคตร street เลยเนี่ย street อยู่ข้างหน้าเลย
เอาไหมอย่างเงี้ย
ติดเอาเงี้ยวให้นะฮีไปเขาเนี่ยเขานั่งก่อน
อย่างนี้ไม่ได้
จะตกใจก็ ตั้งใจเมื่อวานแล้ว นี่น้ำกระเทียมดอง นิดหน่อย น้ำตาลปี๊บ
เช็คเช็คพอเลยนะ
น้ำปลา
รถปูอย่าไปฮัน อะไรเย่ไปไหน
แต่ของเขาเนี่ย
ของเราเลยเอามา เดี๋ยวจะแบ่งไปเขาไม่กินกันสักทีเนี่ย
พริกเผาด้วยเหรอ
ใส่น้ำพริกเผา
กี่ช้อน
2 ช้อนหน่อยๆนี่คุเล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 ่ เอาบีบลงไป
เค้กพอเลยเค้กนะ
แล้วส่งมาเลย ขวด
อ๋อกีบหนึ่ง เอาน้ำปลา
ใส่ใส่ใส่อย่างที่เดียวกัน
โอ้เขาจะทำอย่างว่าคนจะทำปลาแดกปลาร้าเขาเนี่ย
แม่จะนี่ใส่กันทีเดียวกับเจ็บกับใบ
เดี๋ยวรอสักครู่อันนี้
ก่อนเช้าขายนะ
ครีม แค่แกโดนเด้อแค่
มานะ
เสื้อผ้าเปี้ย
เดี๋ยวรอสักครู่
เค้ก
แกวนแกวน
แต่ไม่เสร็จสักที
มาหูดู
ฮะเนี่ย
นี่ นี่ พ่อเจน ครัวหั้น
อ๋อ
คุณผู้ชม
ท่านผู้ชม
อยากได้พัดลมครับ เดี๋ยวรอคู่เลข คู่เลขกำเดียว
เอาไหม เย็นเนี่ย
เอาแก้ว
เดี๋ยวก็ป๋ายังไม่ได้ทำเลย
เอาขม่า
แล้วแต่เสื้อป๋า
หัวกระต้า
มาแล้ว มาแล้ว บ่จัดการเอง บ่ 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 มาแล้ว
เขาก็บอกพ่อเนี่ย เขาใส่
ใช่
เอ้ย บ่ต้อง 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 ไม่ได้ ไม่ได้ ป้าอย่าให้มันเน่า
ข้าวซอยเหรอ
อันนี้อะไร ผักชี
ผักชี
พม่า
พม่า ผักชีฝรั่ง ไปเรื่อย
อย่าไปทำ
ก็ฮู้แล้วว่าทำ
บ่ทำ บ่ทำปลาร้าครับ
แบบเปปเปอร์มินต์
ตัวใหญ่
ไม่ใช่
ใหญ่พอป้า มันจะเอาตัวใหญ่น้อยๆนะปิ้ง
ตัวใหญ่ของเย่เมียเขา
ให้เขาก็ละ เย่เมียก็ละ
ไปปัก ไปปัก
บ่เอา บ่เอา บ่เอา
บ่เอา บ่เอา ตัวใหญ่ป้าพี่ ภูมิเจ้า อาหารเจ้า ตะโขบ
เขาเรียก
บ้านจะบ่แม่น กูแค่นอย่าง
แม่นเนาะ
นี่อะไรอะ ตั้งโอ
ตั้งโอ เขาเรียกอะไรว่าขึ้นช่าย ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ตั้งโอขึ้นช่าย
อันนี้
แล้วลูกชิ้น
นี่
ลูกชิ้นของคนไทย
นี่ ชาด เชด เชด โอ้ ไส้ตันพ่อแม่พี่น้อง จักไข่ตันไส้ตันขัวเด้อ
จักแล้วบัดนี้บ่ฮู้
อยากให้กินตัวเดียวอันเดียวนะบ่เนี่ย
อะไรคือตัวเดียวอันเดียว
เบิ่งว่า
คลุกแค่นี้ป้า
คลุกเลยเหมือนหอยแครงนะ โคเร่ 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 โอ้โห ปล่อยแม่เอ้ย เอาละ วันนี้เนี่ยปุ่นปลาหิวมาแหมแล้ว ใส่หน่อยหนึ่ง แต่มันใส่น้ำตาลปี๊บอย่างเดียวมันหวาน มันคนละหวาน อันนี้มันหวานมีรสชาติ โคเร่ โคเร่ โคเร่มา เอาผลักลงมา นั่นแหละ เออ
อันนี้ใส่นะครับ โอ้
ว้าบลงมาเลย แม่พี่น้อง มา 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 หมดหมู่สามนี่ก็มากับตั้งโคก
กินคนละชิ้น <laughs> มาทั้งหมู่บ้านนะ เดี๋ยวตักให้คนละช้อน
หยัดเยอะ มา แหว
โอ้ย ครกพอเหรอ
โอ้ย เอา เอา
พ่อแม่พี่น้อง บ่อย่าคว่ำใส่หม้อแล้วเด้อ ซุ่มครก มา หม้อมา
หม้อไปแล้ว ใส่ถาดไปเลย
โกนก่อนกะ
เออ โกน
เอามาโกนก่อน ไปโกนกระถาดมาสวย
จะไปตำไงแล้วนะ
ต่อไปก็
เร็ว
โอ้ โดนคว่ำครกซะแล้ว
อ้าว
ครกซะแล้ว อะไรล่ะ
ขอเลยขอประทายดอกนะ
ใจมันโคโอเคโค
มือแหละ
บ่
ก็ล่างแล้ว
เจ็บ
อ่ะหาน้ำล้างให้
เราต้องล้างครกไหมเนี่ย ใส่ตัน
ใส่เปปเปอร์มินต์มีลูกชิ้นปนนิดหน่อย
จ้ะ
ก้นครกอีกแล้วครับท่านผู้ชม
ดู
สูตรญี่ปุ่นต้องก้นครก
นี่ นี่เว้ย
จะอาบน้ำยัง
มาข้างนี้ไม่ถนัดอ่ะ นี่ครับอุ้ยโดน ไส้ตัน
ว้าวท่านผู้ชม ซึ่งหาดปูรูเลย
ก็ไม่ยากเลยนะบอสเนี่ยเขาทำให้ ยาก
นี่ก็ อ่ะโอ้ลืมเอาผักวางก่อนเห็นไหมน่ะ
เป็นยัง
ลูกทุ่ง
เออลูกทุ่งไม่เป็นไรเอาผักกลับ
ลูกทุ่งเอาผักวางเลยครับ
มือตรงนี้คุณท่าน
เอาเลยเอาเลยนี่นะ
ผักวางเฉย
มีการโปรย
ป่วยเหรียญเหรอเหรียญป่วยทาน
โอ้ อืม อะไรเนี่ยอ่ะ
ชิมก่อนเอาซะ
เราลองชิมก่อน
อันนี้ผักเครื่องเคียงนะจ๊ะโคตรผักเลยจ้า
โน่นนะครับ นี่เสร็จแล้วว้าวตำไส้ตันพ่อแม่พี่น้อง มากินกับกันเร็ว เอาโรย อร่อย